ก็สวัสดีครับผม ก็ผมเจอนะครับ โอเคนะครับ ก็ทีนี้ครับผมจะมาทำภารกิจที่ผมชอบที่สุดในเมือง San fierro กันนะ mission นี้ก็เป็นเซเกมล่าสุดนะครับผม นะครับ เป็นภารกิจของพี่ซีซ่าเนาะ นะครับ โอเคก็เลย โอเคเนาะ เดี๋ยว มันมี FC คนหนึ่งก็ อยากให้ทำคลิปเล่นเกมนะครับ เพราะว่าเขามีประสบการณ์เรื่องติดเกมกันนะครับผม เดี๋ยวชื่อช่องแล้วกันนะครับผม โอเคได้ มาครับเดี๋ยวทำ mission กันเลยแล้วกันนะครับผมจะทำแบบยาวๆเนาะ มาครับภารกิจแรกเลยเนาะก็คือ
Read 'em and weep, cabrón. Oh, shit.
อันนี้ครับสี่
This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location.
อันนี้ก็ สี่เนาะ มาครับ
I'm going to get a panic attack.
จะมาแล้วกันเนาะ ทีนี้ก็ผมนี่เป็นภารกิจที่ว่าไปขโมยรถ ใครสักคน โอเคนะครับผมจะทำแบบยาวๆเลยเนาะจนกว่าจะจบของซีซ่าเนาะ อยู่ใส่นอกรถ <laughs> ขับรถอ้อมไปซะละ โอเคนะครับผมขออ้อมก่อนไหม เร็วไปนะครับผมขออภัยด้วย ขับรถผิดอ้อมไปหน่อย ลืมไปว่ามันต้องนี้เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำใหม่แล้วกันเนาะ ไม่เสร็จนะครับวิธีรถเสร็จ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป อ้อมเฟลไปอีกรอบ เฟลแล้ว แหม ลืมไป โอเคนะครับ ขับอีกรอบ
This gadget is set to pick up on cell phone signals.
ขับรถผิดไปหน่อยนะครับผม
Why are you stopping?
โอ้รถรางหรือยังแล้ว คือ อันนี้เป็นภารกิจที่ เรียบร้อยแล้วก็ ไป นี่ก็ เป็นเกี่ยวกับ ให้ไปโชว์รถอะง่ายๆ โอเค มาผมได้ตามรถก่อนเราตามไปนี่แบบก็คือรถ อะไร เกิดขึ้นโอเค คลิกกันนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะ
Shift just ended.
เนาะภารกิจนี้ก็ ยากนิดนึง โอ้ยพี่เขียวแหม โอเคครับ ยับเอารถไปเลย
You got the feria for that?
โอเคนะ ไปเรื่อง
Diego!
โอเค นี่เลย รถค่อนข้างจะเยอะนะ รถแกอ่านนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับผม ปิด ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวจะเป็นเสียงอะไรสักอย่างเนี่ย ก็คือที่เป็นแบบเสียงมีรถแบบ ตึกอะไรว่ามีระเบิดอะไรไม่รู้เนาะ พูดไปด้วยว่าไปด้วย แต่ว่าด้วยรถค่อนข้างเยอะนะก็เลย
Whoa! Missed out on the promotion, and now the wife left.
Things are gonna blame me.
What?
ก็ได้ไม่ค่อยได้ยินรถนิดหนึ่งขอไปด้วยเนาะ มาครับ เดี๋ยวทำกันต่อเลย ครับเรียบร้อยครับผม
It's gonna be easy, bitch.
นี่นะ นี่นะ นี่ครับรถคันนี้ครับเรียบร้อยครับผม แล้วก็เข้าไปที่กาลาดเลยแล้วกันนะครับผมในเมืองโจฮาตี้นะครับ ผมจะทำแบบให้จบเลยเนาะ นะครับผม ไม่บอกได้คนเดียวเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ผมเลือกที่เจนที่ผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาจจะมีสิ่งรบกวนเสียงลูกขออภัยด้วยเนาะ ปิดพัดลมนะผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียงพัดลมอะไรจะเข้าไมค์เนาะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องปิดพัดลมนะครับผม อาจจะไม่ได้ทำบ่อยนะคลิปของ มีแฟนนะครับ นี่เลยครับผม นะครับ โอเคนะครับ มาครับผม อันนี้คือมันจะปลดล็อก รถโรงแต่งรถนะครับผม ก็คือ เนี่ยรถเป็นแบบรถแต่งแบบรถแบบ เป็นรถ มันแต่งยังไงดีบอกไม่ถูกอ่ะสวยงามนะครับผม ยังไม่เซฟนะครับผมเดี๋ยวไปเล่นต่อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเมืองก่อนนะครับเพราะว่า รถเยอะซะเหลือเกินนะ มาครับมาภารกิจที่2เลยแล้วกันนะครับผม test drive นะครับผม ขออนุญาตข้าม cutscene เนาะ
Okay, let's go get those wheels.
มาครับเดี๋ยวผมจะเสกคาถาไป ไปเสกรถครับอุ้ย มุกแปลกไป เลย
I like this place, you know?
พยายามเล่นมุกเหมือนพี่คิดไว้ทีเดียว
Where?
San Fierro, man.
ขอเสร็จ รบกวน
My home will always be the Barrios and El Corona. But this city, it has something gentle about it.
Yeah, I know what you mean. Kendl seems to like it too, you know?
Oh, yeah, she's really getting her head into this business thing.
That's good. She always been the brains of the family. She should get out the ghetto and make something of herself.
I think she's aiming to make something out of all of us, eh?
<laughs> Yeah, she the moms of the family now.
Hey, who's this truth guy, Holmes? I don't think he's wrapped too tight.
He just sees everything from a different perspective, that's all. At first, I thought he was just another acid casualty fruitcake. But some of the things he say, I don't know, man. It ain't all bullshit.
<laughs> Hey, you gonna become an alien hunter, Holmes?
<laughs> I'll take a rain check on that one.
เอ๊ะได้ไปขโมยของแล้วเนาะไม่รู้เหมือนกัน
This is it, CJ. The cars are on the second floor.
Second floor? Shit.
อันนี้ภารกิจนะครับผมที่ผมชอบที่สุดแล้วล่ะในเมือง
Ah, you a maniac, S.A.?
โตเกียว มันจะผมคอยดูครับผมจะเปิดในตัสนะครับผม
Hey, CJ, is this walkie-talkie working?
Yeah, reading you loud and clear.
Come on, CJ, see if you can keep up with Cesar Vialpando.
โอ้ย
Beat the tram up the hill.
อ๋อจบลงแล้วแหละเพราะว่า
Piece of chocolate cake.
จบลงแล้วแหละนะครับผมไปเลยเนาะอาจจะคลิปยาวหน่อยว่าผมจะทำแบบรัวๆเลยเนาะ
This tram driver must be shitting himself, Holmes.
เป็นคลิปที่ผมชอบที่สุดแล้วในเมืองโตเกียวนะครับ ผม
Hello, cop. What took you, eh?
จะบอกได้คำเดียวนะตั้งแต่ภารกิจที่มันมา เจอรถรางอีกแล้วนะรถรางที่อืดสุดใน GTA แเนาะ รถอืดมากเลยนะครับผมรถราง เนี่ย
Hey, CJ, watch this. Nitro!
โอเคนะครับผมจะเปิดแต่งตัวนะครับผมมาแล้วครับผมอาจจะอื่นที่สุดก็ไปเลยเนาะ รถ
Follow me down the hill, Holmes.
นี่ครับผมโอ้โห เท่หน่อยแล้วกันนะครับผม เฟรมเรทตกมาสองไปเลยเนาะ ถึงแล้วในโตแป๊บเดียวเองเนาะ ในโต เนี่ยโปรแกรมสภาพแบบ
Okay, Caesar, that's enough fun.
<laughs>
Let's get these cars back to the garage.
Okay, CJ. Hey, I know a quick route. Hello, cop.
นี่
You went back again, idiota?
ภารกิจนี้ก็เนาะ นะ ครับผม
Get out of the fucking road!
โอ้ยชนอีกแล้ว <laughs> ชนเก่งแต่ว่าชนเสาไฟฟ้าชนนู่นชนนี่เก่งมากเลยนะครับผมเนี่ย
Holy shit!
มันจะ
Fuck, Holmes, did you see that?
Can we think about getting back before I end up in a car wreck barbecue?
<laughs> รถ ตำรวจ
Sure thing, Holmes.
ตำรวจที่นี่
I think we lost him.
ตำรวจที่นี่ไม่จะฟังหรือเปล่า ช่างมันเถอะโอเคนะ ไปกันต่อ
There's a shortcut this way.
ขออนุญาตไม่พูดแล้วนะครับผมให้บรรยายพูดแล้วกัน
Uh-oh, more cops. Hey, back up, Holmes, back up, back up.
ผมทำยาวๆแล้วกันเนาะ นะครับผม อันนี้เป็นภารกิจ
Okay, we're good. See you back at the garage, CJ.
อันนี้ทำยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผมดูสภาพรถ มาครับ ไปไหน โอเคนะครับ สองภารกิจแล้วนะครับผม อันแรกที่เฟลไปขออภัยด้วยเพราะว่าผมขับรถผิดทางเนาะภารกิจแรก Zero In นะครับ โอเคนะครับ มาภารกิจที่3เลยเนาะ Custom Flag Tag นะครับผม จะทำทั้ง ยาวๆเลยกันเนาะ ที่ไหว
How are we gonna steal a car off a container ship, Holmes?
You know, the same way they got on. Use a dockside crane.
Man, those things are real high up.
Oh, man, we gotta bail out.
I ain't too good with ladders, and I'm afraid of heights.
ลดความ อันนี้
Okay, I use the crane. You better be ready to crack the
Chúpame.
โอ้ยเฟลเป้าวะเนี่ย
container.
โอเคนะครับผมขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับ เกือบเฟลไปแล้ว คนนี้คือมันก็เสียคือว่าความง่ายนะครับอ่ะมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับ เกือบไปแล้ว
Idiota.
โอเคนะครับไปต่อได้นะภารกิจนี้เกือบเฟลไปแล้ว ยังไงถ่ายเสร็จแล้ว โอ้ยโอ้ย มอเตอร์ไซค์คนชนนู่นชนนี่เดี๋ยว โอเคนะครับถึงแล้วนะครับผม โรงจอดรถนะเฮ้ยไม่ใช่ สิ
That's the ship, CJ.
Okay, I'll go sort out the crane. Give me a second.
Well, be quick. I don't want to be cut.
โอเคนะ
Cesar, none of these is marked with spray paint.
อัน นี้
Well, we'll just have to try one at a time, eh?
เรื่องมันจะ โอเคนะครับ มันจะให้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม คือยกลังรถนี่แหละนะครับเรียกไม่ถูก ขออภัยด้วยนะอาจจะเล่นไม่คล่องต้องขออภัยด้วยเนาะจริงๆเล่นบ่อยแล้วนะแต่ว่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมตั้งใจแล้วกันเนาะ นี่ครับคันแรกไม่รู้เป็นไงนะครับ โอเค เหนียวยานนิดนึงขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมค่อยๆวางเนาะโอเคนะครับ อันนี้ อาจจะภารกิจ
Not this one, CJ!
อันนี้ไม่ใช่นะครับผม มาครับ มายกคันต่อไปแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่ใช่ที่ซีซ่าต้องการนะครับ มันจะให้ยกไป3คันนะครับผม มันจะให้เลือกเอาเนาะผมยกคันนี้ไปแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ
No luck, CJ, try another!
โอเคนะครับ ไม่ใช่อันนี้เนาะ เดี๋ยวผมอาจจะทำ mission เสริมเนาะ mission เสริมขายรถเนาะ เดี๋ยวผมเอาไปเลยดีกว่าเนาะทั้ง mission หลักแล้วก็ mission เสริมครับ จริงๆเรื่องเกี่ยวกับขายรถนี่มันเป็น mission เสริมของ GTA แสนนะครับผม โอเคนะครับผม ผมขอแบบ จัดหนักจัดเต็มหน่อยแล้วกันเนาะ ที่ผมชอบที่สุดแล้วแหละ mission เสริมนี่ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยเนาะ นะครับ จะบอกได้คำเดียวเนาะ ว่าจะแหลกกระตุกไงก็ขอโทษด้วยกันเนาะผมบอกไว้แค่นี้แหละนะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่าคอมผมมันไม่แรงนะ ก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวค่อยๆไปว่ากันที คืนนี้ผมนอนตี 3นะครับ
Okay, CJ, this is the one.
จากนั้น เราให้ยิง
Good work, Holmes.
มันจะให้ยิงแก๊ง นี่ครับผมนี่มาแล้ว <laughs> นี่ครับคู่แข่งของพี่ซีซ่ามาแล้ว ศัตรู
CJ, I could do with some help.
เดี๋ยวผมจะ แล้ว เดี๋ยวครับ ขออนุญาตเลยกัน นี่แน่ นี่ครับ
Stay right there, you thieving bastard!
นี่แน
Let's just get the car and get out of here.
่ ไปเลยนะครับ ไปนะครับผม
It gotta be an easier way to earn a living than this.
Sure, Holmes, I guess. But what else you qualified for?
<laughs> Yeah, I feel you.
นี้ ผม โอเคนะครับผม มาแล้วครับโอเคครับแล้วก็มาเข้าที่โรงกาลาดเลยแล้วกันนะครับผม ภารกิจที่ผมชอบที่สุดในเมือง San fierro แหละตั้งแต่ผมเล่นมานะครับผม มาครับ โอ้ยขับเลยลงแล้วลงแล้ว <laughs> ขับเพลินนะครับผม
Hey, Holmes, that was fun. We should do that again.
โอเคนะครับภารกิจที่3ผ่านไปเนาะ เดี๋ยวผม ทำ mission เสริมก่อนเนาะก่อนที่จะทำภารกิจสุดท้ายกันนะครับผม อันนี้คือขายรถนะครับผม นี้บอกก่อนนะครับผม save อันนี้ก็จะ อันนี้ครับผมจะขายสามารถขายรถได้นะครับผม เดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วเดี๋ยวผมทำให้แล้วกันเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวผม โอเคนะครับ ผมเอารถคันนี้ไปแล้วกันเนาะ นี่ครับผมวิ่งจ็อกกิ้งแบบ พี่ตูนเลยนะครับผมมาครับ ขายรถกันนะครับผมมาทำ mission เสริมกันเนาะ อันนี้เป็น mission เสริมนะครับผม ต่อจากภารกิจนี้คือมันจะสามารถขายรถได้นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลานานหน่อยแล้วกันเนาะขอโทษแล้วกันนี่ครับ คันแรกผ่านไปเนาะ เป็นรถจิ๊บนะครับผม รถจิ๊บนี่ โอ้ยโอ้ยกระเด้งกระเด้งเลยด้วยดีไม่ล้มนะครับผม อันนี้ผมบอกก่อนว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงเนาะเพราะว่าผมทำ mission หลัก4นะครับ4ภารกิจ แต่มัน fail ไปหน่อยก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับผม มาครับ ก็ โอ้ยหายไปนานนะครับผม ผมตั้งชื่อแบบนี้ก็แล้วกัน อันนี้ ภารกิจเสริมนะครับขายรถนะครับผมก็สามารถ จะเป็นระบบแบบ one move นะครับผม ในเกมนี้จะเป็นเกม ที่เล่นเกมเนาะ รถไฟนะครับคู่ใจนะครับผม ผมจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดรถทุกคันนะครับผม จะขายรถทุกคันให้ดูเลยกันนะครับผม ไม่ต้องหารถเองนะครับแต่ละจุดเลย คือถ้าเป็นแบบในเกมแบบ original แบบ GPO ธรรมดาเนี่ยมันจะต้องไปหารถเอาเองเนาะ ก็คือตาม จุด พิกัดต่างๆรถแต่ละคันว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนครับ ขายยังไง ครับ นี่ก็มีทัวร์นาเมนต์ของเกม เดี๋ยวไว้ค่อยแชร์ประสบการณ์เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเคนะครับผม โอเคนะครับมาภาคแรกผ่านไปนะครับผม ก็ล็อตแรกก็ผ่านไปนะครับผม มาครับลุยเลยแล้วกันนะครับผมคืนที่2นะครับผม อันนี้ผมปิดเสียง เพลงไว้นะครับผมเพราะว่าติดเรื่องของการเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าช่องผมเนี่ยคือต้องเปิดคลิปปกติต้องเปิดสร้างของการอนุญาตนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวว่า เขาก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะดูพี่โคนะครับผมพี่โคนะครับผมดูด่านะครับ ดูด่าไม่ดูด่าเฉยๆเนาะ ครับผม นี่ครับรถ นี่ครับก็ผ่านไปนะครับผม คือผมจะ กดไปอย่างนี้แล้วกันเนาะเรื่อยๆครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับมาทดสอบไปเรื่อยๆนะครับผม อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะเหมือน ช่วงของคลิปว่า GTA ก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าต้องการที่มันสมจริงธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ กดรัวๆแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นความแปลกใหม่นิดนึงเนาะ <laughs> โอเคนะครับ ไปเลยผมขอไปเลยเนาะ โอเคครับ ช็อตเริ่มสองผ่านไปนะครับผมเหลืออันสุดท้ายแล้วเนาะ ก็คือ mission เสริมเนาะ โอเคนะครับผม เรียบร้อยเปิดแล้ว เสริม ก็ยังไงก็ปิดเสียง วิทยุอยู่แล้วนะคือเสียงเพลงอยู่แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์นะครับผม บอกไว้ก่อนเนาะ นี่รถบ้านนะครับ <laughs> อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมก็ ทำเรื่อยเปื่อยไปงั้นแหละนะครับ โอ้ยโดนล้ม โอ้ย เอาไว้นะครับ วิ่งอีกรอบผมจะยกล้มนะครับผม ขี่ใหม่นะครับ นี่แน่ไป ครับผม ทีนี้ก็ ครับ มาครับถ่ายรถไปโอ้ยไปชนกับกำแพงนะครับผม เสียว เสียงมอเตอร์ไซค์หรือว่ายังไงไม่รู้เนาะ <laughs> มาครับ นี่ครับรถ Super GT เนี่ยนี่คันนี้โคตรแรงนะครับผม ผมทำเรื่อยๆนะครับ GTA San ตรงนี้นะในเมื่อมันมีคนแนะนำผมให้อัดคลิปเล่นเกมมันก็ดีกันนะครับผมโอ้ยกำลังใจสุดยอดเลยทำไมไม่ cast เกมไปเลยอัดคลิปเกมไปเลยโอ้โห อันนี้ผม FC คนหนึ่งเนาะผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาก็มีประสบการณ์เรื่อง ติดเกมเหมือนกันนะครับเหมือนผมเลยนะครับผมตอนสมัยวัยรุ่นเนาะ ไม่เอ่ยชื่อช่องไม่เอ่ยนามแล้วกันเนาะ โอ้โหมีกำลังใจทันทีเลยนะครับที่ทำให้โอ้ยได้ ทำคลิปต่อไปนะครับ โอ้ย โง่เนาะ ผมก็ยอมรับจริงๆอะผมนอนน้อยนะครับผมก็นอนน้อยเหมือนเดิมแหละเพราะว่า เล่นเกมติด PC ติดเกมนะครับผมจบแล้วนะครับผม mission นะครับผมเพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับผม ดีครับจะได้เงินประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะทำ mission สุดท้ายกันนะครับผมในเมือง San fierro กันของพี่ซีซ่านะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมผมจะทำไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะรถคว่ำหรือ fail ก็ขออภัยด้วยเนาะผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอกเอาตัวรอดไปวันๆนะครับมาครับ มาภารกิจสุดท้ายกันนะครับผมยังไม่ save นะครับ ภารกิจนี้แทนในเนี่ยแทนทูเวิร์ดนะครับ มันให้ อะไรเนี่ยสกัดรถเนาะ โอเคนะครับข้ามภารกิจเลยเนาะเพราะว่า ครับ ต้องการเรื่องเยอะจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ครับผม มัน แปลจริงๆก็คือกดอะไร ไม่รู้นะผมเรียกว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกอะ ตะปู ตะปูก็แล้วกันนะมันจะมีตะปูอยู่3อันนะครับตะปูแบบยาวๆเลยเนาะแต่คือ อะไรประมาณนี้เนี่ย แล้วก็กดที่ เมาส์ คลิกขวา ที่เมาส์ก็ได้นะครับ นี่ครับรถคันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยกัน มาครับ นี่แน่เรียบร้อยครับผม ไหวไหมครับทุกคน นี่แน่ มาครับแล้วก็ขึ้นรถกันเลยนะ โอเคข้ามไปเนาะ ขอให้ได้เมื่อกี้มันมือลั่นนะครับกดไวไปนิดนึงมือไวนะครับผม โอเคนะครับผมก็ภารกิจสุดท้ายแล้วนะของพี่ซีซ่านะครับผม ผมก็จะปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ นะครับ อันนี้ คลิปอาจจะไม่สนุกก็ขอโทษแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่โหลดจริงๆนะว่าขี้เกียจเร่งด่วนจีเลยนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ มาครับผมมาครับ มา ผมจะลงสะพานยังไงดีเนาะ ย้อนสอนหน่อยแล้วกันเนาะแต่ชีวิตจริงอย่าไปทำนะ กฎจราจรนะครับผมอย่าไปทำนะชีวิตจริงเนี่ยขับรถย้อนสอนนี่ไม่ดีนะครับ ผิดกฎจราจรนะครับผมโอ้ยฝนตก อย่างลื่นนะครับ โอเคนะครับ โอ้ยแท็กซี่ มีรถอีกเนาะ นี่ล้างไปนิดนึงเนาะเพราะว่า นะครับ โอเคนะครับครับลงสุดท้ายแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับภารกิจ นี้ก็ผ่านไปได้ดีนะครับผม ครับผมเรียบร้อยแล้วครับปลอดภัยก็เป็น พี่เจนะครับผมก็แต่สั้นนะครับ โอเค ผมจะทำการปิดคลิปด้วยกันเนาะ จบไปแล้วนะครับผมภารกิจของพี่ซีซ่าหมดเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่รู้อัดไปกี่นาทีแล้วเนาะ นะครับผม ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการเซฟเกมก่อนเนาะ โอเคนะครับผม นี่ครับโอเคนะครับผมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเกมเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะ28 นาทีแล้วนะครับผมคลิป9นาทีแล้วนะครับคลิปนี้ก็ ผมไปก่อนละสวัสดีครับ